สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ มาแกงหน่อไม้ ไม้ หน่อไม้ไผ่หวานเนี่ยพี่ตู่ได้มาหน่อหนึ่งนะ อยากกินหลายวันแล้วแล้วก็มี น้ำย่านางนะคะคั้นไว้เรียบร้อยขอบอกนะคะมันมีสำเร็จรูปขายให้เลยนะคะ แล้วก็มีเห็ดฟางนะคะ นี่มีเห็ดฟางมีพริกขี้หนูพี่ตู่ใส่เยอะหน่อยประมาณสามสิบเม็ดเนาะเวลาแกงจะได้เข้มข้น แล้วก็มีผักชะอม ตะไคร้หัวหอมข่าใบมะกรูด ต้นหอมผักชีนะคะนู่น ต้นหอมผักชี แล้วก็เด่นสุดๆก็คือใบแมงลักนะคะใส่แล้วจะหอมเลยนะคะ เดี๋ยวตามเรามาตำพริกแกงกันนะคะ ตำพริกแกงกันค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่น หน่อไม้หวานนี่นะคะ นี่ พี่ตู่ก็จะเอาไป ตู่ขอคั่วหน่อย นิดนึง แค่พอหอม ให้น้ำมันมันออกน้ำมันข่าตะไคร้ใบมะกรูดออกเนาะ หอมจังเลย นี่แกงหน่อไม้ไผ่หวานวันนี้นะคะแกงแค่ พออร่อยอร่อยเนาะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ น้ำย่านางลงไปเลย น้ำย่านางเข้มข้นเข้มข้นนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ คนอไปสักครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ นี่เลยค่ะ เห็ดฟางนะคะ ใส่ต้นหอมไปนะคะ โอ้วันนี้ไม่เผ็ดมากพอดีพอดีนี่เลยเห็นไหมคะ พี่ตุ๊กก็จะใส่ น้ำปลาร้าไปนะคะน้ำปลาร้าปรุงสำเร็จนะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ ก็จะใส่ นี่ค่ะข้าวเบื่อนะคะ ข้าวเบื่อนะคะทำให้ ทำให้แกงหน่อไม้ของเราเข้มข้นนะคะข้าวเบื่อ ไปสักหนึ่งช้อนปลาร้าไปนะคะน้ำปลาร้าปรุงสำเร็จนะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ ก็จะใส่ นี่ค่ะข้าวเบื่อนะคะ ข้าวเบื่อนะคะทำให้ ทำให้แกงหน่อไม้ของเราเข้มข้นนะคะข้าวเบื่อ ไปสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ไม่ต้องข้นมากนะแกงของพี่ตู่วันนี้เข้มข้นอยู่แล้วเนาะ นี่ เห็นไหมคะ โอ้เข้มข้นมาก ชิมสักนิดนึงเนาะ โอเคค่ะจากนั้นพี่ตู่ก็จะใส่ ใบแมงลักลงไปเลย จากนั้นเราก็จะใส่ ชะอมเลยค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะ แกงของเราวันนี้ อร่อยมากนะคะ แกงเปิดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ไปทานกันได้เลยนะคะ วันนี้ แกงต้มเปิดของพี่ตู่ก็ได้แล้ว กินกับข้าวสวยร้อนๆ หรือซดเล่นๆนะคะ ก็ สบายเลยนะคะ นะ โอเคค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ วันนี้ได้สองถ้วยใหญ่ๆ พอดีพอดีเลยนะคะ แกงต้มเปิดพี่โตเนาะ นี่โอเคค่ะ ใส่ยอดใบแมงลักไปสักหน่อยนึงเนาะ ฉีกใบมะกรูดไปสักหน่อยนึงเนาะ เสร็จแล้วค่ะ ของอร่อยวันนี้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณและสวัสดีนะคะ